เพราะว่าอันเนี้ย คุณเอกครับ
ครับ
คุณเอกกับคุณอัครรัตน์ช่วยกันนะครับชื่อเนี่ย
อ่ะ
ครับ
มีความสำคัญมากอย่างไรครับชื่อผลิตภัณฑ์
อ่า เอาใครก่อนดีครับ
หลักการในการใส่ชื่อ อืม
ก็ ชื่อนะครับ มันจะเป็นปราการด่านแรกที่ทำให้ลูกค้าหาเจอนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าหาเนี่ยเขาจะหาจากช่อง search ของ LAZADA เป็นหลัก
ครับ
กว่าที่เขาจะมาเจอร้านเราเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เจาะจงมาเพื่อหาสินค้าตัวนี้บางที เขาพิมพ์เข้าไปในช่อง search ก่อนนะครับทีนี้ตัวของLAZADA
ครับ
เองเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการตั้งชื่อเหมือนกันป้องกันไม่ให้มันเกิดการสแปมขึ้นมาก็คือว่า
อืมๆ ครับ
การตั้งชื่อเนี่ย จะต้องประกอบไปด้วย3องค์ประกอบนะครับ
ครับ
องค์ประกอบแรกก็คือแบรนด์ องค์ประกอบที่2ก็คือรุ่นองค์ประกอบที่3ก็คือส่วนของฟังก์ชันหรือรายละเอียด นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่าง คำว่ากิฟฟารีน น้ำมันปลา500 มิลลิกรัม50แคปซูล
ครับ
คำว่ากิฟฟารีนเนี่ยก็คือแบรนด์ ส่วนน้ำมันปลาเนี่ยมันก็เป็นรุ่นถูกไหมครับเป็นรุ่นของตัวสินค้า
แบรนด์ ครับ
ส่วน รายละเอียด เช่นเมื่อก่อนเนี่ยมันใส่รายละเอียดว่าบำรุงสมองปวดข้อปวดเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่พอมันเป็น product อาหารเสริมตอนเนี้ย มันติดเรื่องของอย.มันอาจจะไม่สามารถใส่รายละเอียดตรงนั้นได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องสำอางเราสามารถเอา keyword พวกเนี้ยที่เป็นรายละเอียดฟังก์ชันพวกเนี้ยที่เป็นจุดเด่นของสินค้าสามารถใส่ต่อท้ายชื่อไปได้เลย
อืมๆๆๆเนาะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นน้ำมันปลาใช่ไหมครับ
ครับ ตั้งเลยอันนี้ยกตัวอย่างเลยเอกบอกมาเดี๋ยวพี่จะพิมพ์เลย
โอเค ถ้าเกิดเป็นผมนะถ้าผมจะตั้งชื่อนะผมจะใส่คำว่ากิฟฟารีน
ครับ ครับ อา กิฟฟารีน
กิฟฟารีนก่อนครับ กิฟฟารีนก็คือชื่อแบรนด์ถูกไหมครับแล้วก็วรรค
ครับ วรรคครับ
อาหารเสริม
อาหารเสริมครับ
แล้วก็วรรคนะครับ
ครับ
น้ำมันปลา
น้ำมันปลาครับ
น้ำมันปลาแล้วก็วรรคนะครับ
วรรคครับ
Fish oil Fish oil นะครับ
ครับ สะกดยังไง Fish Oil
FISH ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
อาครับ
FISH <laughs> แล้วก็วรรค OIL
นะฮะ อา
SH นะครับ OIL แล้วก็วรรคครับ
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็วรรคแล้วก็
ครับ
เราสามารถใส่คำว่าโอเมก้า3ได้นะครับ
อืมๆ
เราใส่เป็นภาษาไทยไปเลยก็ได้โอเมก้า 3 โอเมก้า3แล้วก็วรรคอีกครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษครับโอเมก้า3
พิมพ์ตัวไหนบ้าง
O M E
ครับ
M รู้สึก M E นะครับ
GA
G A
M E
ครับ
MEGA ก็เลข 3
โอเค
แล้วก็3แล้วก็วรรคครับ
โอเค ครับ
แล้วก็วรรค DHA
อืม
ครับ
DHA ภาษาไทยก่อนก็ได้ครับพี่ D แล้วก็ H H ชอช้างครับแล้วก็
H
A
R ชอช้าง
ครับผม
แล้วก็วรรคครับ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษ
ครับ
DHA
โอเค
แล้วก็วรรคครับ
ครับ
แล้วก็ EPA
โอเค
แล้วก็วรรคครับ พี่พิมพ์
ครับ
EPA ภาษาไทยก่อน
อ๋อ อืมครับผม
EPA
ครับ
แล้วก็วรรคครับแล้วก็ EPA
ครับ โอ้โฮลายนี้แพงมากนะครับใครไม่มาดูนี่เสียดายเลยครับ
แล้วก็วรรคครับ แล้วก็วรรคคราวนี้พิมพ์ภาษาอังกฤษยาวเลยนะครับกิฟฟารีน Fish Oil
ครับ ครับ
กิฟฟารีน
อันนี้ต่อกันเลยไหม
แล้วก็วรรคครับ
วรรค
วรรคครับวรรคครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลของการวรรคนะครับ FISH Fish Oil นะครับ
อา
แล้วก็ OIL
โอเค ครับ
แล้วพี่ก็ใส่ขนาดครับกี่มิลลิกรัม
อืม
อันนี้โทษทีนะตัวเล็กบางทีผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
พี่ก็ใส่ว่าขนาด1,000
อา
มิลลิกรัมใช่ไหมครับ
ครับ
กี่แคปซูลก็ใส่ลงไปได้เลยครับ
ครับ
ทีนี้ มันมีข้อสังเกตอยู่อย่างนะครับพี่ก็คือว่าถ้าเราอยากรู้ว่าที่เราตั้งชื่อพวกนี้มันคืออะไรที่ผมตั้งชื่ออย่างนี้มันคือ keyword หมดเลยนะครับ
ครับ
มันคือ keyword แต่มันจะมี concept ของการตั้งชื่อก็คือหนึ่งมันจะต้องมีชื่อแบรนด์ มันจะต้องมีชื่อรุ่นและมันจะต้องมีรายละเอียดอยู่ในนั้นซึ่งหลักการตั้งชื่อของ
อืม
LAZADA เนี่ยเขาพยายามให้เราเนี่ย keep 3อย่างอยู่ในชื่อ นะครับเขาถึงให้เราตั้งได้สูงสุด255ตัวอักษร
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า เวลาที่ระบบของ LAZADA มันอ่านเนี่ยมันก็จะอ่านคำว่ากิฟฟารีนแล้วมันจะอ่านคำว่าอาหารเสริมฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่วรรคอะครับมันจะกลายเป็นคำเดียวกัน
ครับ ครับ อ๋ออืมๆๆๆๆ
พอเราวรรคมันก็คือคนละคำใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราอยากรู้อ่ะให้เราไปที่นะครับ LAZADA หน้าบ้านของ LAZADA
ครับอา อ้าวพระเครื่องยังไม่ไปอีก
<chuckles>
<chuckles> สงสัยคืนนี้จะนอนด้วยกันแล้ว
สาธุนะครับ
อาโอเคครับ
โอเค ทีนี้พอเราไปที่หน้าบ้านของ LAZADA ใช่ไหมครับ
ครับ
เราอยากรู้ว่า keyword เนี่ย คือเราอาจจะทำก่อนก็ได้นะเราอาจจะหาก่อนก็ได้หรือเราอาจจะหาทีหลังอันนี้แล้วแต่นะครับ
อืมๆ
พี่ทำพิมพ์ว่าน้ำมันปลาเห็นไหมครับ พิมพ์คำว่าน้ำมันปลาก่อน
ครับ ครับผม
เห็นไหมครับ น้ำมันปลา
<clears throat>
เนี่ยผมจะบอกว่าน้ำมันปลานี่คือ keyword คำแรกถูกไหมครับที่มีการค้นหา แต่ keyword ที่มีการค้นหาสูงสุดเลยอันดับหนึ่งตอนนี้คือคำว่าน้ำมันปลา 1,000 มิลลิกรัม
อืม
ถัดมาก็คือน้ำมันปลา DHA ถัดมาคือน้ำมันปลาแซลมอนถัดมาคือน้ำมันปลา
ครับ
fish oil ถัดมานะครับไล่ลงมาแล้วมีคำว่าน้ำมันปลากิฟฟารีนเห็นไหมครับ
ครับ อืม
keyword เนี่ย LAZADA เขาจัดลำดับให้เราว่า keyword นี้ keyword ไหนเป็น keyword ที่มีการค้นหาสูงสุด ฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูจากตรงเนี้ยจากตัวโปรแกรมเนี่ยชัดเจนเลยว่าคำว่าน้ำมันปลา 1,000 มิลลิกรัมอ่ะมันมีการค้นหาสูงกว่า keyword อื่น
อื
ฉะนั้นเวลาที่พี่ทอมจะตั้งเนี่ยพี่ทอมต้องเอาคำว่าน้ำมันปลา
มๆๆๆ
1,000 มิลลิกรัมเนี่ยไปอยู่ในชื่อสินค้าเมื่อกี้นี้ด้วย
ครับผม
แบบนี้เลยนะครับแบบที่ LAZADA แนะนำเลยอย่างนี้เลย
อืมๆๆ ครับ
แล้วถัดมาคือน้ำมันปลา DHA เนี่ยเราก็สามารถเอาน้ำมันปลา DHA เนี่ยเข้าไปอยู่ใน
ใส่ ด้วย
ใช่ ไปใส่
อืม
วิธีการใส่ก็อย่างที่ผมบอกคือใส่แล้วก็วรรคใส่แล้วก็วรรคนะครับ
วรรค ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังคือเราอย่าไปใส่คำผิดนะครับ
บอก
เพราะถ้าเราใส่คำผิดบ่อยๆเนี่ยบนในชื่อสินค้า
อืมๆๆ
LAZADA จะมองว่าเรากำลังทำการสแปมอยู่นะครับ
อืมเช่นใส่จุดอย่างงี้ได้อย่างงี้ไหมเกี่ยวกันไหม
เช่นสมมุติว่าลูกค้าสะกดผิดอย่างเงี้ย เช่นลูกค้าคือมันมีนะครับอย่างคำบางคำอ่ะอย่างคำว่าเต็นท์อย่างเงี้ยเต็นท์แล้วก็เต็นแล้วก็เต็นท์เต็นท์ไม่โทรไม่ตีไม่โทรเวลาเราไปใส่อย่างงี้มากๆเข้าอ่ะ
อ๋อ อือๆๆๆ
มันแทนที่จะดีกลับโดนดึงลงนะครับ
ครับผม
ฉะนั้น อันนี้ keyword แรกนะครับทีนี้พี่ทอมไปตรงคำว่า fish oil ครับลองคีย์คำว่า fish oil ครับ
ครับผมเดี๋ยวนะครับ
FISH
ครับ
แล้วลองกดค้นหาครับ
เดี๋ยวนะ มันต้อง refresh เอาใหม่
มันมีแนะนำไหมครับ
อา
มันแล้วก็ต่อเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ พี่พอพิมพ์ว่า fish oil แล้วก็พี่ทำเอา cursor ไว้ตรงคำว่า O I I ไว้ตรงตัว L ข้างหลังครับ
นะ
ลองกดลบตัว L กันครับ ไม่ใช่ลบทั้งหมดนะครับลบตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ลองเข้าใหม่ก็ได้
มันไม่ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเข้าใหม่ก็ได้ อาโอเคครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อืม
นี่คือ
เนี่ย อืม
keyword ทั้งนั้นเลยครับ ฉะนั้นเวลาที่เราจะตั้งชื่อกิฟฟารีนตั้งชื่อตัว
อืม
Product อะ เรามาค้น keyword อย่างเงี้ยทำการบ้านแบบเนี้ยเราจะได้
<clears throat>
keyword หลายคำ
อืมๆ
ผมยกตัวอย่างนะ อย่างคำว่า fish oil 1,000 มิลลิกรัม fish oil 1,000 มิลลิกรัม EPA สูง
อืม
เนี่ยครับ พวกเนี้ยคือ keyword ที่เขาเรียงลำดับมา ลองสังเกตดูนะครับคำว่า fish oil จริงๆแล้วอ่ะการค้นหายังน้อยกว่าคำว่า fish oil 1,000 มิลลิกรัมอีก
ครับ
นี่คือการค้นหา keyword บนแอปบนเว็บของ LAZADA
อืมเวลาจะตั้งชื่อเนาะ
เวลาจะตั้งชื่อใช่ใช่
ครับ อืมๆๆๆๆ
ฉะนั้นอันนี้คือด่านแรกก็คือว่าเราจะหา keyword จากไหนก็คือ
ครับ
เนี่ยคือของจริงคือดูจากสนามจริงๆว่าใน LAZADA เนี่ยเขาแนะนำ keyword อะไรมาถ้าเรา search อย่างนี้นะครับ
ครับ อืมโอเค
หรือเราพิมพ์คำว่า
ครับ
DHA ก็ได้ถ้าเกิดเราอยากรู้เราก็ search อีก
อา อาลองซิลองซิ
คำว่า DHA
ไหนๆก็ไหนแล้ว ครับ อืม
ขึ้นไหมครับ
เนี่ย ขึ้นครับ
เห็นไหมฮะ ผมยกตัวอย่างเนาะมันจะขึ้นคำว่า DHA บำรุงสมองเด็ก DHA เด็ก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่สมมุติว่าทำน้ำมันปลาเนี่ยนะครับเขาอาจจะเอาคำว่า DHA เด็กเนี่ยไปอยู่ในชื่อของตัว Product ก็ได้
อืมๆ
นะครับ คื
ครับผม
อเราตั้งชื่อตามความรู้สึกของตัวเราเองอะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
ในเว็บของ
อืม
LAZADA เขาทำมาให้เรารู้แล้วว่าเราจะยังไงฉะนั้นในชื่อพวกนี้ครับเราสามารถใส่ได้สูงสุด255ตัวอักษรตอนนี้พี่ทอมใส่ไป177
ครับ
ยังเหลืออีกนะครับสามารถที่จะแบบไปหา keyword ใส่เพิ่มได้อีกนะครับ
อา ก็ใส่เพิ่มเติมไป